สบายดีพี่น้องป้องปายสู่หม่องสู่บ่อนเนาะ พ้อๆกับบ่าวนาคือเก่าเช่นเก่าเช่นเคย มาในรูปแบบต่อหน้าต้นบักม่วงพี่น้อง ต้นบักม่วง คันมาในต้นบักม่วงหมากน้อยน้อยในนี้ก็สิมีเมนูเนาะ เมนูชวนส้มแข้ว บักม่วง หาแนวส้มแข้วส้มแข้วแต่เช้าแต่เช้า นี่ก็คือสิเป็นบักม่วงเกษตรเนาะ บักม่วงเกษตรไปลงเพลจักหน่อยบ่อยาก บักม่วงเกษตรคือบักม่วงปุ่มน้อ ต้นนี้ก็เป็นบ่ดก เป็นบ่ดก บ่เป็นซ้ำต้นนี้ ฮาโกย เป็นต้นเดียวพี่น้อง เป็นต้นเดียวก็คือสิเป็นต้นนี้แหละเนาะ เอ้ย แห้งแล้งขนาดฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ย ต้นนี้ก็เป็นก็บ่ดกปานใดเพราะว่าฝนบ่รำ ฝนบ่รำดอกบักม่วง บ่ดก ก็มีพอได้กินเนาะ นิดนิดหน่อยหน่อย <laughs> นิดนิดหน่อยหน่อย นี่นะพี่น้องเอ้ย อ่ะ เอาก็ เว้าอิหยังหลายมากมายพี่น้อง ไปล้างเลยเนาะ มาฮอดก๊อกน้ำเราก็สิสูบโยกล้างซะก่อนพี่น้อง มัน อัน มีแต่ยาง เนาะ โยกน้ำ <laughs> เล่นมันก็ได้งับ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง อยู่ไร่อยู่นาคือเก่า เพราะว่าล้างบ่ดียาง ก็ไปซอยหัวออกจักหน่อย พอ ไปเลยพี่น้องเอ้ย หือ มาฮอดสถานที่เราแล้วก็ แปลงแก้ไว้เรียบร้อยพี่น้อง แปลงไว้เรียบร้อย มาพี่น้องมา ส่วนน้ำลายแตก โอ้ยพี่น้องเอ้ยมามามา ส่วนสมแขวนกันพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็บ่เว้าอิหยังหลายมากมายเนาะ มีทั้งแจ่วหัวหอม และก็ปรุงด้วย แจ่วผง อูมามิ <laughs> แจ่วรสดี มาพี่น้องมามา สด คุย งัดทางงัดนำบ่าวนา สบายดีพี่น้องสบายดีอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ขอกับบ่าวนาคือเก่ามื้อนี้ หลังจากสบายดีไปแล้ว ก่อนนั้นก็มาพี่น้องมา ม่วงน้อยๆ ทั้งกดก็สิผาจักหน่อย โอ้น้ำดับ ฮะย่างมัน มือจะคล้องดอกเนาะ มาพี่น้องมา อยากให้มันนัวแซ่บๆจักหน่อยก็ลงในนี้ แจ่วหวานหวาน อืม อื้อหือ อืมนี่ด้วย พอตัวใหญ่จริงๆเลย อืม อืม ผ่านกดออกจักหน่อย เพราะว่ามันผาด อืม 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 อื้อหือ กินผู้เดียวคือเก่า อยู่บ้านเฮาเพิ่นเอิ้นว่าหมากม่วงปุ่มพี่น้อง แต่ว่าอยู่ทางบ้านบ่าวนาสะบุไซก็ เอิ้นว่าหมากม่วงหนัง แซ่บอีหลี คำสุดท้ายพี่น้องเอ้ย บิ่งใหญ่ๆจักหน่อย แซ่บๆแซ่บๆ ขอปิดคลิปเพียงไว้เท่านี้พี่น้อง สบายดี อืมมันเขียบด้วย